บัดนี้ครั้งที่ ยี่สิบสี่ วันที่ สาม ธันวาคม สองห้าหกแปด ข้าพเจ้าวิชดาโพไพบูลย์ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่องค์พระคปะคัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดจนครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปด้วยเถิด บทชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena วาโหตุสาอุปัทวาภะกันโกนาโทสุขายาสาปปรินางปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาหุตุสาอุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเก สุวิหาติกติราวัตถุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกขุลันเทนะลันทิงมัจจปัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเหวะอาหาเตหิทัสสโลกธาตุหิเทวตาเยคุเยนะสันติปติตาโหนตุภควันตังทัศนายาปีขูสังคัญจะอัตโกจตุนังสุทาวสกาธิกานางเทวานางเอตโหทิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกติละวัตถุสมิงมหาวเนมหัตตาภิกขุสันเคนาลันติงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพพเหวะอะระหะเตหิทัสสะโลกธาตุเทวตาเยกุเยนะสันติปติตาโหนติภควันตังทัศนายะภิกขุสังฆัญจะยัมนุนะมยามปิเยนะภควาเตนุปสังคเมยะมาอุปสังมิกตวาภควันโตสันติเกปันเจคา กะภาสาคาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยาถาปีนามาภลวาปุริโสสามิทิตังวาพาหังปสาเสยะปราทิตังวาพาหังสามิเจยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิโตภควโตปุระโตปาตุอหังสุอัตโขตาเทวตาพวันตังอภิวาเอกตระเอกมันตังอังคังสุเอกมันตังทีทาโขเอกาเทวตาพวันโตสันติกีมังคาถาภาสิตมะ มหาสมโยปวนาสมิงเทวากายาคมาคตาอาคตาหะอิมังธรรมสบิยัง ทักษิตาเยวะอปราทิสักคัมติอตโขอปราเทวตาพตสันติกังอิมังคาถาภาสิตาลภิกขโวคะสมาคทังสุจิตังอัตโนอุชุกามากังสุสาลีทีวาเหตยาอิคาเหตยานอริยานิรขันติปฏิตาติอาทโข อะ อัตโขอปราเทวตาพนโตสันติกมังคาถาภาสิเจตวาขีรังเจตวาปาขีรังอิทาขีรังโอหัตจามาเนชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโหอปราเทวตาภวันโตสันติเกอิมังคาถาภาสิเยเกจิพุทธังสารนังคตานะเสขมิตาสันติอปริยภูมิงปหายามนุสสังเทหังเทวากายังปริภูเรสันติ ตีติอัตโขอปราธิขูอมันเตสิเยกุเยนะภิกขเวทัสเสสุโลกธาตุเทวตาสันติปติตาโหนติภคณาทัศนยาภิกขุสังคัญญเยเปติภิกขเวอเหสุงมัทธานทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิปตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันติปติตาเหสุงเสยยาถาติไมหังเอตระเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนัปทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิวัตตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันติปติตาภวิสันติเสยยาถาติไมหังเอตระยีอาจิกิสามิภิกขเวเทวากยานังนามามิกิตายีสามิภิกขเวเทยาวากนังนามาภิเทสิสามิภิกขเวเทวายากนังนามามิตัง สุนาถาสาธุการนามัสสิกโรธาภาสีสามิเอทันเตติโขเตภิกขุวันโตปัญจันโสภควาเอทัทโวจัสสิโลกัมนุกัสสามิ ยัตถะกุมมาตถาสิตาเยสิตาสิริขพลังปหิตาสาสมาหิตาปูถูสิหารวาสีนาโอมหังสาสัพพิโนโอทาตามนาสาสุทธาวิปสันนมานานาวิราพินโยปัญจสตา จัตวาวเนกปิตตวเตตโตมันตยีสัทธาสาวเกสารเนระเตเทวากายาภิกันตาเตวิชานาตภิกขโว เตจะอากปะมงกลงสุตวาพุทธศาสนางเตสัมปตุลาหุงยานังอนุสานานาทัสนังอเปเกสตามาทาขุงสหาสังอัตลันตลิงสตังเอเกสหาสานังอมนุสานามาทาสุงอเปเกนันตาทาคาขุงทีสาสัพพาบุตดาอาสุงตัจจสัพพาอวิยายาวุขิตวาจตุมาตโตอมันทีสัทธาสาวเกสารเนระเตเทวากกันกายาอภิกันตาเตวิชานาภิกขโวเยโวหังคิตายีสามิคีราหิอนุบุรโสสัตตสะหัตขาวะขากุมมากตาตะวะตวัฏเวอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสะทิโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมันติงวานางชาสหาสาเขมวตายะขานานัตโตนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสะทิโมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมันติงวานาง สาตา คีราติสหัสสายะขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสะทิโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมันติงวานังอิเจเตโส ละสาสหัสขายาขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสะทิโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมันติงวานาง เวสามิตาปัญจสตายะขานานัตตวิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสะทิโนโมทมานังอภิกามุงภิกขุนังสมันติงวานัง กุมพีโรราชาหิโสเวปุสะนิเวสยังพิญโยนางสัตตาสหัสสักยะขานางปยีรูปสิกุมพีโรราชาหิโส โสปะคะสมันติงวานางปุริมันตทีสังราชาทัตโหปัสสาตติขพานังอติปติมหาราชายะสติโสปุตาติตตะภะคะโวยชนะมานามหาพลัยที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตติโมธรรมนางพิกามุพิคุณางสมันติงวานางทักษินันจทีสังราชาวิรูโทตัปปสาตติคุมารังอติมหา อติปติมหาราชายะสติโสปูตาติตตะพระโวยชนะนามหาพลายที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตติโมธรรมนางอภิกามุพิกุนางสมันติงวานาง ปัญจิมันทางทีหลัง ทีสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคนังอติปติมหาราชายะสติโสปูตาติตตะพระโรทิมนามหาพลายที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตติโมธรรมนางอภิกามุภิกขุนางสมันติงวานางอุตตราทีสังราชากุเวโรตัปปสาสตินะคะ ยะขานัง อติปติมหาราชายติโสปุตาติตัพพะคบิโอเทนมนามหาพลัยที่มันโตชุติมันโตวันวันโตยะสัตติโมธรรมนางวิกามุภิกขุนางสมันติงวานางปุรมาทีสังทะโถทักษิณาวิรูทักโกปัจฉิมนวิรูปักโกกุเวรนตรังสีสังจโตเตมหาราชาสมันตาจตุโรทีสาระ ละมนาอังคังสุวาเนกปิตตวัตเวเตสังมยาวิโนทาสาอาคูวัจจารณิกาสถามายากุเกนเวเกนถูวิทูตาวิโตตาตหันจันทะ โนกามเสโถจากกินนุนิมัตุนิมัตุจัปนาโทโอมโยจัเทวสุโตจะมาตวิงจิตตเสโนคัพโพนโรราชาสโนตโพ อาคูปันเจสิโขเจวติมพลูสียวัชสาเอเตจันเขจราชาลุคโพสหาราชุพิโมธรรมนาภิกามุภิกุนางสมันติงวานางอาถาคูนาลสานาคาเวสาราสหตภกากามลตละอาคูปายาคาสหายาติพิยมุนาทัตถาจะอาคูนาคายาสัสสิโนเอรวโนมหานาโคโสปะคาสมันติวนาเยราคาราเชหาสหราสาหารันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายาสาเต วานามัชฌะปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามังพยายันตทานาคาราชานามัสสิสุปันมโตเขมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนามรณะกัง สุพุทธังชิตังวชิระทัเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาตะ วัสเสเตอิทิมันโตยัสสะสิโนกาลกัญชาพิสมาอตุลาธานเวคนาสาเวปจิตติสุติจะ จาปนาลาโทนมุจิสหัสสตันจะปริปุตานังสเพเวโรจะมนกาสเนยจลาพลิงเสนางราหูพัทมุปะขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนางสมันติงวานาง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตขากมุงวรุณาวารุณาเทวะโสโมจยัสสาสหเพตากรุกายคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสลากายาสเพนานัตโตโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโมธรรมนางวิกามุภิกขุนางสมันติงวานางเวทูจะเท วาถาลีจะอาสมาจตุเวยามาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาปุรขิตาสุริยาสุปนิสาเทวาสุริยา มาคูปุรขิตานาขันตานิปุรขิตวาอาคูมันทวาหาลกาหวาสูนังวาสโรเสโถสัก โกปาคาปุริตโกทเสเตททากายาสเพนานัตโตหิโนอิทิมันโตชิติมันโตวันวันโตยาสัตถิโมธรรมนางมิกาโมภิกุนังสมันติงวานางอาถาคูสหาภูเทวาชลามคีสิขาลิวาอธิกาจโรชาจามุมาบุพาสิภาสิโนวารุณาถาธรรมาจาชุตาอเจจกาสุเดยาลุจิอาคูอาคูวาสัน วาเนชิโนทัสเสเตททากายาสเพนานัตโตโยอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยาสัตถิโมทมนังวิกาโมภิกุนังสมันติงวานัง อะสมามามหาสมานา มนุสสมนุสุกุตาคีกปทุติอาคูอาคูมโนปทุติอาถาคูหายโยเทวาเยจโลหิตวาทิโนปะละคามาปะละคาอาคูเทวายะสัตติโนทัสเสเตทถากายาสเพนานะปโยอิทิมันโตชิมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมนังมิกาโมภิกุนังสมันติงวานังสุกาลุมหาลุนาอาคูเวคานาสาสหโอทาตมะปาโมขาคูเทวาวิจักขนาสมตาหาคลัมชามิสกายสัตติโนทนยาคาปชุโนโยทิสาภวิวัตติทัสเสเตทถากายา สัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชิตมันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมนังวิกาโมภิกุนังสมันติงวานังเขมิเขมิยาสุจายามากันทกาจยาสัตติโนคามิปากาลามเสโถโชตามนาอาสวานิมาลติอาคูอาถาคูปารานิมิตาทัสเสเตทถากายาสัพเพนานาปญโยทิมันโตชุติวันโตวันวันโตยาสัตติโมธรรมนังวิกาโมภิกุนังสมันติงวานาทัสเสเตเทวานิกายาสัพเพนานาปญโยนามันวเยนะอาคันจุนเยจันเถชิติสาสหพพุทธชาติวะขีรังโอทิตนามานาสวังทาเคโมคตาลังนาถังจันถังวาสิตาสิตังสุภมาปรมัตโตจะอิโตอิทิมโตสหตังกุณวโรติโสจะโสปะคะสมันติวานาสหสพามโลกานังมหาพามทิฏฐิตติอุปมโนชุติมันโตพิสมกายโยยสัสสิโสทัสเสสอิสราอาคูปัญเจกสวัติโนเตสัญจมัจจโตอาคามหาลิโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวอภามะเคมาทเสวกามิปัฏฐกันหาสามัทยังเอหะกันหาทาพันธตาราเคนะพันธมตุโวจัสมันตาปริวาเรตามาโมมุจิตโกจิงนางอิติตาธามหาเสโนกันหาเสนาอเปสยิงตานะ ปารินาตาลมาหาจัสลังกตวาเพระวังยถาปวุสโกเมโถชนายันตาวิชุโตตาโทโสปัจจุทาวันติคุณสังโสอสยังวเสตัจจธรรมยายาวขิตมาจตุมาตโตอมตยีสถาสาวเกสารเนมาลเสนาอมิกันตาเตวชานาภิกขโว เตจากปะมังสุตตวาพุทธศาสนังวิตาลาเคหิปกามุงเนสังโลหมิอิทยุงสัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสัตติโนโลทันติสาปุเตหิสาวเกเตชเนสตาติ บทสวดจุลชัยยะปรกรณ์นะโมเมพุทธเตสัสสารัตนะตยธรรมิกาเตชะประสิทธิปสี เทวานารายะปรมุเมสุราสิทธิพมะจะอินทา จะจะตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคันคาจะพัมมะชัยยะประสิทธิภวันตุเตชยชยะธรณิธรณีอุทธิอุทธีนทีนทีชยชยะข้าคนละตนละนิสัยนิสัยใสนะเมรุราชพลทรชีชยชยคัมภีรโสภีนาเคทนาคีปีศาจภูตกาลีชยชยทุนนิมิตาโลคีชยชยสิงคีสุธาธานะคุคชาชยชยวรุณคุคะสัตตาชยชยจัมปาทินาคะกุลคันถกชยชยคันละคนนะตุลงสุกะละภุชงสีหพยัญชะทีปาชยชยวรุณคุขยาตาชินะชิตะชิตะสเสนาลีปุนะสุทธินรดีชยชยสุขาสุขาชีวีชยชยธรณีตถาสทาสุชยาชยชยธรณีสัตติงสัทธาชยชยมังคลาตัญญาวรันเขชยชยวรุณยเขชยชยลักขเสสุรพุทธเตชาชยชยพัมเมฆะ ทาคนาชยชยราชาธิราชชัยชยชยปทวิงสัพพังชยชยอหันตาปัจเจกพุทธาสาตนะชยชยมเหสุโลหะโลหะโลหะลินเทวาชยชยพมาสุรโคชยชยนาโควิรุธโควิรุปโขจันทิมาลาวิอินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโลวรุ โนปิจะอัตถิวายโยจะปาชุโหกุมาโลตะ ทะตะรัทะโกอัฏฐรสามหาเทวาสิทธิตาปะสะอาทโยอิ อิสิโนสาวกาสัพพาชยรามโมภวันตุเตชยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยยะกังเอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถิภวันตุเตเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชัยยะมังคลัง ชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลสะจาปะปะหิมะปาลาละโยอุโพสยามโพธิมัตเถปโมทิตาชัยยะตถาพัมมคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสัสสิริมโตอายังมาลสะจาปะปิ ปาลายโยอุโทสยามโพธิเถปโมทิตาชัยยะตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสิริมโตอายังมาสัจจปาปิมโตปาลาละโยอุโทสยามโพธิมาเถปโมทิตาชัยยะตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปิพุทธสิริมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปาลาละโยอุโพสยามโพธิมาเถปโมทิตาชัยยะตถาสุปันนะขนามเหสิโนชัยโยปิพุทธสิริมโตอายังมาลสัจจปาปิมโตปาลาละโยอุโพสยามโพธิมาเถปโมทิตาชัยยะตถาคณา นาคาคานามเหสีโน ชัยโยปิพุทธสิริมโตอายังมารสัจจปาปิมโตปราอุโพสยามโพธิมัตเถปโมทิตาชัยยตถาสพามมคณามเหสีโนชยันโตโพยาบุเรสักยานังนันทิวัตนองเอวันตวังวิเชยโหหิชยันสุชยามะเลอปราสิปลังเกสีเสปมิโนคะเลอภิเสกขปพุทานังขปตโมตติตุนังคตังสุมังคตังกูปหาตังสุมุหิตังสุวโนสุมุโตโสจังพามจาริปทักษิณังกายกรรมังวาจากรรมังปทักษิณังปทักษิณังมโนกรรมังปฏิทิเตปทักษิณาปทักษิณานิกตวานาลพันติปทักษิเนเตอัฏฐาลันธามุคุริตาวิรุฬหาพุทธาสาสเนอโลคาสุขิตาโหนทะสหยาติเพยาติพิสุนันตุ โพโตเยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาตถาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุชินะ ศาสนังยากาจิปัตนาเตสังสัพเพปุเรนตุมะ โนรถายุตะกาเลปวัสสันตุวสังวสาวาลาหกาโลคาจุปันทวาเตสังนิวาเรนตุจาสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตา อรหันตุยถาละหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตังเอวเมสุตตังเอกังสมยังภควาสัก สาวัตถียังวิวหติเชตวเน อนาบินทกัสสะอาราเมตัสสะโขภควาภิกขุมันเตสิภิกขเวติพระทันเตติเตภิกขุภวันโตปัญจันโสสิงควาเอตัทโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตนังอุปาทาวาตถาคตนัง ทีตาวาสาธาตุธรรมัตทิตตาธรรมนิยามตัสสเพสังขาราอนิจจติตังคถาคตังอภิสัมพุทธติอภิสเมสติอภิพุชิตวาอภิสเมตตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปันทะเปติวิวรติวิภาชติอุตานีกโรนติสเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวอัตถาคตานังอนุปาทาวาตถาตานังทีถาวาสาธาตุธรรมตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุขาติตังคขาคตังอภิสัมพุทธติอภิสเมสติอภิพุชิตวาอภิสเมตตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปันทเปติวิวารติวิภัชติอุตานีกโรนติสเพสังขาราทุขาติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธาตุธรรมตตาธรรมนิยามตาสเพธรรมานัตตาติตังตถาคตังวิสัมพุทธติอภิสเมตติอภิพุชิตวาภิสเมตตวาจิคติเทเสติปัญญาเปติปันทะเปติวิวารติวิภาชติอุตานีกโรนติทเพธรรมานัตตาติธรรมโวจะภควาตมนาเตภิกขุภวันโตปะภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นาวาคะเมยยะ นัปปะกีกังเข ขนาคตัง บุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่ควรพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาติมปะหินันตัง อัปปัญจะอนาคตัง สิ่งเป็นอดีตก็ละแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังวิรังอสังกุปันตังวิทะ นะ มะนุคะลูคะเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆ อย่างแจ่มแจ้งไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน เขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัญเยวะกิจจะมาตัปปังโกอัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ ใครเล่าจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ นะหิโนสังคารันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชผู้มีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหารีมาตาปิงอโหรัตตมตันติตังตังเวภัทเทกะระโตติ สันโตอชิคเตมุนีผู้มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันคืนกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังฆสัง สังเวคปัจจขนาดคาถา สัพเพสังขารานิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจนามธรรมและรูปธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมานัตตาติ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าเป็นของเราว่าเป็นตัวว่าตนของเรา อัตถุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวาสังมยาปริตตพังอันเราพึงจะตายเป็นแท้ มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอยังกายโยอัจจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตวิญญาณโนขันธปาจากวิญญาณฉุนโทเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจานอนทับปฐวิงซึ่งแผ่นดิน กาลิงข้าลังอีกว่าประดุจดังท่อนไม้และท่อนฟืนนิรันถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวายธรรมมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชิตวานินุชันติขั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มรินจะสุจะมรินตะเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายตาเถวะหังมรินสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมอัฏฐาสังขโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีสำหรับเรา บทสวดเมตตายังกินจิยังกินจิกุสลังธัมมังสเปหิพระ พระเตหิกตังบุญญาโนอโมทันติสุนันตุโพโตเท เยเทวาอัสมิงฐาเนอธิคตาทีฆายุกาสัทธาโหนตุสุตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุกาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสเพยาติกาสุตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสเพอายาติกาสุตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสเพปีสาสเพยะขาสเพเปตาสุตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสเพอาริยา อาจาริยุปัญญายาสุตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนะขันตาสิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุวิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามะตินนางสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติยะอิติภควา ปฏิฐานะคาถายาเทวตาสันติวิหารวัตินีทุเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธรรมเสนะปวันตุพุทธิยโสถิงกโลตังวิหารมันทะเลเทราจมัชชานาวกาจพิโกสนาคัมมิกาธานาปติอุปกาคามาจันติธานิกมาอิสราสัพปนาภูตาสุกิราบนตุเตชราบุรียปิจสัมภวะสังเทชตาทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวนังปกิจเตสพเพปิทุกันกลุนตุสังขยังทัจุเจรังสตังธรรมโนธรรมทาราชบุคาโลสังโฆโสนตุสมัตโควะอาสายะจะอิตายะจะอมเหระกตุสัพทโมสัพเพปิธรรมปัจจวิวุติงตาปุปเนยธรรมเมอริยปเวทิเตปัฒนาโหนตุสัพเพปิปาลิโนพุทธสาเนธรรมาทเวปเวจันโตกาเลเทโวปวัสตุวุติงภาวะตสัตตนังสาเมตังเนตุเมทนังมาตาปิจาอัจฉทังนิจังรักตุปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปจังรักตุสัพพทา เทวตาอุจยะคาถาทุกขปตานิทุกขาพยาปตาชนิพยาโสกปตาชนิโสกาโหตุสัพเพปิปาลโนเอตาวตาจะเหสิปันตังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพธรรมทิยาทานังทานตุสัจจาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิกตาโหตุขัจตุเทวตากตาสุมังคลังคาถาโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังสัพเพพุทธปรปตาปัจเจกยังพลังอาหารตานันเจเจเจนะราคันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธปรปตาปัจเจกยังพลังอาหารตานันเจเจนะราคันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธปรปตาปัจเจกยังพลังอาหารตานันเจเจนะราคันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธปรปตาปัจเจกยังพลังอาหันตานันเจเจเจนะราคันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธปรปตาปัจเจยังพลังอาหันตานันเจเจเจนะราคันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธปราปตาปัจเจยังพยังอาหันตานันเจเจนะราคันพันธามิสัพโสสัพเพพุทธปราปตาปัจเจยังพลังอาหันตานันเจเจนะราคันทันธามิสัพโสสัพเพพุทธปราปตาปัจเจยังพลังอาหันตานันเจเจนะ ราคันทันธามิสัพโสสัพเพพุทธปราปตาปัจเจยังพลังอาหันตานันเจเจเจนะราคันทันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสอดได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ขอข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่ามีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นอยู่ในพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานเทอญครับ อีกทั้งขอให้เทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในการบุญส่วนนี้ให้ให้ประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อวเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาตลอดกาลนานเทอญ